สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอเจอกันเช่นเคยนะครับกับผมขวัญชัยซาวนะครับ ก็ หลังจากห่างหายนะครับ ก็ หลายวันพอสมควรนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้ รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ กลับมานะครับ เจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีมาแจกนะครับ แจกอีกแล้วนะครับแฮปปี้ใจดีนะครับ ก็คือว่าที่ผมจะแจกวันนี้จะเป็น สองสองอย่างนะครับ แจกสองอย่างหนึ่งก็คือ จะเป็น คู่มือนะครับ คู่มือในการใช้ เกี่ยวกับโปรแกรมคาราโอเกะนะครับ ของ eXtreme karaoke นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีนะครับ วันนี้ผมก็จะ บีบอัดนะครับ เป็นไฟล์ WinRAR ให้นะครับ ให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้าไปใช้กันนะครับเนี่ย ผมผมบีบอัดไว้ตรง หน้าหน้าจอผมนี่แหละหน้าเดสก์ท็อปนี่แหละเดี๋ยว double click เปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับท่านสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ จะซูมให้เต็มก็ได้ เลื่อนลงมาครับ เห็นไหมฮะ เขาจะบอกหมดนะครับ ติดตั้งยังไงนะครับ ทำยังไง อันนี้ก็เป็น เอ่อของอาจารย์ของผมนี่แหละนะครับ ก็จะเป็น ของครู ครูภูมิคาราโอเกะนะครับ ผมก็ได้ ขออนุญาตท่านนะครับได้ขออนุญาตท่านเรียบร้อยนะครับบอกว่าเออผมจะ ขออนุญาตเอา คู่มือตัวนี้นะครับนำแจกให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับท่านก็อนุญาตนะครับ ก็ได้นำมาแจกให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ท่านไหนนะครับที่ยังไม่ ยังไม่มีโปรแกรมคาราโอเกะ eXtreme นะครับเวอร์ชันฮาร์ดล็อกนะครับ หรือว่าท่านไหนต้องการซื้อเพิ่มเติมนะครับ ก็ โท <coughs> ษทีนะครับ ก็ติดต่อนะครับ ติดต่อหา ท่านได้นะครับ ท่านก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับครูภูมิคาราโอเกะนะครับอาจารย์ภูมินะครับ ก็ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหกนะครับเจ็ดห้าศูนย์นะครับสามสามห้าห้านะครับยังไงติดต่อท่านดูนะครับ ก็ บอกว่าได้คำแนะนำมาจาก ขวัญชัยซาวนะครับหรือว่าขวัญชัยนารายณ์นะครับท่านก็จะมี ซาฟอนอะไรแถมให้ด้วยนะครับ ถ้าถ้า เขาเรียกว่า บอกว่า ผมแนะนำมานะครับผมแนะนำมาจะมี sound font หรือจะมี เอ่อ <coughs> เพลงนะครับเพลงใหม่ๆนะครับท่านจะแนบมาให้ด้วยนะครับยังไงก็เข้าไปติดต่อท่านดูนะครับ ทีนี้ เลื่อนลงมานะครับมีทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ท่าน เล่นยังไงหรือมือใหม่ท่านเล่นไม่เป็นหรือจะเล่นเมดเล่ยังไงนะครับนี่ นี่ครับมันมีเยอะครับ ทั้ง เขาเรียกว่า คู่มือตัวนี้เนี่ย สอนระดับ มือใหม่ ขึ้นไปถึงมือโปรเลยนะครับ คือความละเอียดเขาจะบอกให้ละเอียดหมดนะครับว่าใส่เพลงยังไงหรืออะไรตรงไหนนะครับ มีหมดนะครับมีหมด เนี่ย นะครับ ตรงนี้คือเป็นเป็น แป้นแป้นพิมพ์นะครับแป้นลัดนะครับกดคีย์ลัดว่าเราจะ เอาเสียงอะไรเสียงอะไรนะครับหรือจะเอาเอฟเฟกต์อะไรนะครับยังไงก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ทีนี้ เอ่อผมจะปิดตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมผม อาจจะ วางลิงก์นะครับไว้ให้นะครับใต้ล่างคลิปนะครับให้พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้าไปดาวน์โหลดกันนะครับ <coughs> ตัวทีนะครับตัวที ทีนี้ ผมก็จะมีลิงก์อีกลิงก์หนึ่งนะครับนี่ เป็น ไลบรารีนะครับของ kontakt นะครับยังไงก็ ลองเข้าไปดาวน์โหลดดูนะครับผมจะแปะไว้สองลิงก์นะครับแปะไว้สองลิงก์ลิงก์ที่หนึ่งก็คือว่า อาจจะเป็นคู่มือ eXtreme karaoke นะครับลิงก์ที่สองจะเป็น kontakt นะครับวันนี้มาแจกให้ สอง สองอย่างเลยนะครับสองอย่างเลยถือว่าคุ้มที่สุดนะครับวันนี้นะครับ ไฟล์ของเขาจะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าจิกนะครับยังไงก็ทนโหลดเอานะครับมีหมดนะครับเนี่ยนี่คือเป็น <coughs> ตัวทีนะครับ เอ่อนี่คือ ชุดกลองนะครับชุดกลอง เป็นชุดกลองนะครับมีทั้งหมด จะเอาเอ่อ ฟังจะเอาแจ๊สจะเอาโอป๊อปจะเอาล็อกนะครับมีหมดนะครับมีหมด ยังไงก็เลือกดูนะครับ เลือกใช้ดูนะครับชุดกลอง ถ้าเราจะกลับกลับยังไงกลับอย่างนี้ครับ double click เข้าไปนะครับจะเอาอะคูสติกเปียโนก็มีนะครับหรือ electric piano มีนะครับมีให้มีกีตาร์มี ออร์แกนมีเบสนะครับ ลองคลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปดูนะครับเนี่ย นี่ฮะท่านจะเอายังไงนะครับลองเลือกเอานะครับสำหรับที่ เอ่อสำหรับ เอ่อ พี่น้องนะครับและ เอฟ ซี นะครับที่ว่าเขาเรียกว่า หาพวก วี เอส ที นะครับมาทำ sound font เนี่ยมันมันหายากนะครับมันหายากก็ หวังว่าไลบรารีตรงนี้นะครับคงจะเป็น คำตอบ ให้ท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับครับวันนี้ก็มี โปรแกรมนะครับมีโทษทีนะครับไม่ใช่โปรแกรมนะครับเป็นไลบรารีนะครับมาแจกให้ พี่น้อง และก็ เอฟ ซี นะครับรวมถึงคู่มือการใช้โปรแกรมคาราโอเกะนะครับแจกให้นะครับฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมมี ปลั๊กอิน หรือไลบรารีแม้กระทั่งแซมเสียงความรู้เทคนิคต่างๆผมจะมาแนะนำให้พี่น้องและ เอฟ ซี ใช้แบบฟรีๆนะครับฟรีๆนะครับวันนี้ ผม ขวัญชัยซาวยังไงก็ต้องขอจากลาพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ